สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีฮะวันนี้ก็ เลิกเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะฮะหรือว่าท่านที่ จะซื้อของสำคัญหรือว่าจะ ตัดผมนะครับหรือว่าจะ เปลี่ยนทรงผมนะครับเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ซื้อเสื้อผ้าใหม่บางคนซื้อมาตั้งนานแล้ว ก็จะใช้ วันแรกหาฤกษ์ดีๆสักหน่อยก็ใช้วันนี้ก็ได้นะครับ เริ่มถึงเรื่องของ บางทีถ้าจะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะครับ ก็หา ฤกษ์สักฤกษ์หนึ่งนะก็ใช้วันนี้ได้นะครับหรือว่าตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในการช็อปนะฮะ บางท่านอาจจะ ซื้อของที่แบบมีราคาสูงๆเพราะว่ากลัวเหมือนกันนะ เวลาซื้อของนี่ บางคนเขาก็ดูฤกษ์นะฮะเพราะเขากลัวได้ของ ที่เอามาแล้วต้องไปประกันหรือเคลมใหม่นะครับมันก็เสียความรู้สึกนะฮะก็ใช้วันนี้ได้นะครับ บางคนจะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่นะครับเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย ก็ใช้วันนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บางคนก็ไปร้านเสริมสวยเข้าสปา หรือนัดคุณหมอนะฮะวันนี้นัดคุณหมอทำตกแต่งนะฮะทำศัลยกรรม ก็สามารถใช้วันนี้ได้นะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับก็ใช้วันนี้ได้นะฮะ เข้ามาในห้องลืม เปิดแอร์ฮะปิดเต็มที่เลย แล้วก็แดดส่องอย่างแรงเลย อ่ะโอเคคุยไปก่อนนะฮะเดี๋ยว เริ่มเริ่มอ้าวๆ ต่อมาเรื่องของดวงเกี่ยวกับเรื่องของอ่ะ เรียกว่าบ้านนะครับงานอ่ะคนที่ถ้าใครจะเคลียร์เรื่องงานติดต่อเรื่องงานทำอะไรเกี่ยวข้องการงานนะครับใช้วันนี้ได้นะฮะ เผื่อจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะบางทีอย่างที่บอกว่าช่วงปลายปีต้นปีเนี่ย คนมักจะตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับงานนะครับ อยู่ต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย โอ้ช่วงนี้คนแบบเข้มข้นเลยนะฮะ ในการตัดสินใจนะครับเรื่องงาน คุยงานเคลียร์งานนะครับรับงานก็ได้นะครับ บ้าน ตกแต่งต่อเติมหรือแม้แต่จะไปดูบ้าน บางเพื่อนบางคนมันก็ใช้เวลาเลิกแบบนี้ในการไปดูบ้านดูคอนโดนะ บางทีเจอแบบ ที่ถูกใจนะฮะ วันที่ฤกษ์ดีๆส่วนใหญ่เราไปมักจะได้ความจริงนะครับก็คืออะไรที่แบบหมกเม็ดเราก็จะไม่เห็น อะไรที่เรารู้สึกดีมันจะส่งสัญญาณเออใช่นะครับหรือถ้าอะไรที่รู้สึกว่าอยู่ไปแล้วมันไม่น่าจะ ถูกโฉลกกับเรานะฮะความรู้สึกมันจะผลักดัน ให้ไม่ซื้อไม่ตัดสินใจ ไม่ดาวไม่ผ่อนไม่เช่านะครับอืมอะไรเงี้ยนะฮะคือมันจะเป็นการตัดสินใจ สมองจะโปร่งโปร่ง จูนติดกับสถานที่ แล้วเราความรู้สึกเราจะรู้สึกได้ว่า ควรอยู่หรือควรเอาเอาไว้ก่อนนะครับงานบ้านรถใช่ไหมนะฮะ ทำอะไรเกี่ยวกับรถได้นะครับ เอารถเข้าศูนย์รถเข้าอู่นะฮะแล้วก็เรื่องของความรัก ง้อขอคืนดี หรือคุยนะฮะสารภาพ รักนะครับก็ได้นะฮะก็ได้ยุคปัจจุบันนะครับไม่น่าเกลียดนะครับบางคนเขา เอ๊ะจะไปบอกแฟนดีไหมอะไรหรือบอกคนที่เราชอบอะไรเงี้ยฮะ บอกได้ครับยุคปัจจุบันนะครับข้อ ง่ายๆคือเก็บความรู้สึกเยอะเนี่ยบางทีเจออีกคนนึง ใครเขาเอาไปนะฮะก็มีนะครับมันก็เห็นเยอะนะครับโอเคนะฮะก็เลิกก็ประมาณนี้ครับงานบ้านรถความรักแล้วก็เรื่องของ ทำสวยทำหล่อนะโอเคฮะ แล้วก็เรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือ เลขเจ็ดครับ เลขต่อมาคือเลขหกนะฮะเลขต่อมาคือเลขสอง เลขสุดท้ายคือเลขห้าครับ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขแปดนะฮะ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีน้ำเงิน สีต่อมาคือสีม่วงสีต่อมาคือสีขาวสีสุดท้ายนะฮะ คือสีส้มนะฮะ สีที่เรียกคือสีดำนะครับแล้วก็ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้าย ด้านล่างครับ ซ้าย ล่างนะครับด้านล่างอ่าโอเคนะ อ่ะดูต่อครับนี่ฮะเรื่องเงินนะครับที่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเที่ยวปีใหม่เนี่ย บางคนกลับมาครับเรื่องงานเรื่องงาน บางคนเขากลัวว่างานจะยังไงต่อนะฮะ เราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าก่อนที่จะ เดินทางหรือก่อนที่จะไปไหนมาไหนสำหรับคนที่ ว่าปีใหม่หยุดนะครับได้รู้ล่วงหน้า ว่ากลับมาจะเจออะไรเกี่ยวกับงานบ้าง บางคนกลับมาจะเจอเรื่องดีๆ อ่ะก็ได้เที่ยวให้สนุก บางคนกลับมาเอามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะเอาโอเค แล้วระหว่างนี้ก็อาจจะมองมองเล็งๆนะฮะเรื่องงานแล้วก็เรื่องการตัดสินใจระหว่าง เที่ยวได้บ้างอะไรเงี้ยคือมันรู้ดวงล่วงหน้ามันก็จะรู้ว่า หลังปีใหม่เราจะเจออะไรนะครับไม่ต้องมาเสี่ยง ลุ้นเอาไม่ต้องครับ รู้ไว้ก่อนเลยนะครับ จะได้เตรียมการบางอย่างได้ทันเวลานะฮะ ฉะนั้นเข้าไปดูนะฮะผม ก็เอาไว้ใน playlist นะครับดวงงานโอกาสและวาสนา ในช่วงเดือนธันวาเดือนมกราหกแปดนะครับ นะต่อไปเราจะคุยกันก็เป็น ปีหกแปดแล้วนะฮะวันนี้ก็ยี่สิบเจ็ดละ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดคือไม่นานแล้วนะฮะแป๊บๆนะครับ ไวนะ ช่วงนี้ ใครที่แบบ อายุนะฮะผ่าน ร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะนะฮะบางคนเขาก็ไม่รู้สึกเรื่องของปีใหม่นะ เพื่อนๆรู้สึก ปีใหม่ว่าแบบรู้สึกตื่นเต้นไหม ผมว่าตอนเด็กๆบางทีมันตื่นเต้นกว่านะเพราะว่าบางทีมันมี เรื่องของ จับสลากจับรางวัลนะครับมันจะได้ลุ้นนะฮะ ยุคปัจจุบันบางแห่งเขาก็มีจัดนะฮะบางบ้านเขาก็มีจับรางวัลครอบครัวใหญ่นะครับก็สนุกดี บางบ้าน มีสมาชิกสี่คนก็ มีจับรางวัลนะฮะถือว่าเป็นสีสันนะฮะ บางบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนผมเดี๋ยว ปีใหม่มีงานทำนะฮะมีโปรเจกต์แล้วก็ มีอัดคลิปนะฮะเหมือนเดิมครับไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีใหม่นะฮะโอเคนะครับวันนี้เรื่องของ ช่วงนี้นะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์นะฮะเขาย้ายนะครับพระจันทร์ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งมรณะ ของดวงเมืองนะครับ โคจรมรณะเนี่ยพระจันทร์ตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกว่าพระจันทร์เป็นนิจพระจันทร์คือจิตใจเป็นนิจนิจมันจริงมัน มันแปลว่าน้อยหรือน้อยมากนะฮะมันไม่ใช่แบบนิดหน่อยนะฮะมันอีกคำหนึ่งแต่ว่า แล้วก็แปลงเสมือนว่าช่วงนี้อารมณ์ของ คนเรานะฮะในช่วง สองสาม วันนี้ ก็ประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ มันจะมีคนมาพูด ให้เราน้อยใจ หรือมีคนกระทำให้เรา ไม่สบายใจอ่าหรือมีคน เรียกว่า ทำอะไรให้ก็ตามนะครับ ทำให้เรารู้สึกแบบหดหู่ใจหรือนอยอ่าผมเรียกว่านอยดีกว่านะ นะครับฉะนั้นเพื่อนๆหนักแน่นนะ ในช่วง สองสาม วันนี้นะครับมีเหตุให้เรื่องน้อยใจแหละ มีคนไม่กี่คนนะฮะในโลกใบนี้ที่ทำให้ เราอารมณ์แบบ อารมณ์ขึ้นบ้างลงบ้างน้อยใจบ้างนอยอะไรบ้างคือไม่มีคนผมเชื่อว่าเรารู้ว่าใครบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟน หรือเป็น บุพการีหรือเพื่อนซีๆอะไรนะฮะเพราะว่าคนอื่นเราก็ไม่ได้แบบ แคร์อะไรมากนะฮะพูดอะไรไม่ดีเออกระช่างเขาแต่คนใกล้ตัวนิดนึงเนี่ยโหแบบร้อนรนทันทีนะฮะฉะนั้นระวังนิดนึงครับ ใครที่เป็นคู่รักที่ฟังคลิปนี้อยู่นะฮะ บางทีก็ ระมัดระวังนะฮะอารมณ์กันนะคุยคุยกันนะฮะเวลารู้แล้วรู้ดวงแล้วนะครับ มีเรื่องน้อยใจมีเรื่องลำบากใจมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องนอยนะครับกับแฟน กับคนใกล้ตัวนะครับ บางทีช่องเรานะ ผมก็อ่านคอมเมนต์นะฮะ เขาเป็นมีช่องแบบมาสารภาพ รักนะฮะทางคอมเมนต์นะฮะเขาบอกว่าแฟนเขาก็ ดูอยู่ทุกวันนะครับแต่อยู่คนละที่กันนะครับอยู่คนละที่อยู่คนละแห่ง มันก็มีบางคู่ก็อยู่คนละประเทศนะฮะเขาก็ดู ช่องเราเนี่ยทุกวันนะครับ ฉะนั้นเขาก็เขียน สารภาพรักนะฮะเออบางคนเขาทะเลาะกันอยู่ ก็เขียนง้อแฟนเพราะว่าโทรหาแฟนนะครับ ไม่ติดไม่รับไลน์ไปไม่อ่านอ่า แต่รู้ว่าแฟนดูช่องเราอยู่เหมือนดีเจนะวอนพี่ดีเจนะฮะฉะนั้นก็เลยมาสารภาพ ความรักแล้วก็ง้อนะฮะ ทางคอมเมนต์นะฮะผมเจอไว้นะฮะลืมแคปไว้เลยเออน่ารักดีนะฮะน่ารักดี ก็เหมือนเป็นช่องทางผ่านนะฮะ สมัยก่อนก็มีดีเจนะเพื่อนๆน่าจะเคยฟัง ดีเจหลายๆช่องนะฮะแต่สมัยเด็กๆสมัยวัยรุ่นก็ จะออกแนวแบบ โบราณโบราณนิดนึงนะฮะยิ่งใครที่ฟังแบบ เอ เอ็ม นะฮะสมัยก่อนเด็กๆผมฟัง เอ เอ็ม นะฮะที่บ้านฟังนะครับเสียงจะแบบ มีอายุหน่อยนะฮะแล้วพอ เติบโตมานิดนึงก็เป็นวัยรุ่นที่จัดนะฮะแต่ไม่ใช่แรกแรกมันจะไม่ใช่วัยรุ่นนะฮะแรกๆจะเป็นรุ่นใหญ่หน่อย แต่จัดเปิดเพลงวัยรุ่นนะฮะแล้วตอนหลังก็เป็นวัยรุ่นจัด อะไรเงี้ยฮะมันก็มีพัฒนา แต่ว่ามันก็มีส่งผ่านเรื่องความรักแบบนี้นะ มันกุ๊กกิ๊กดีนะฮะ มันจะมีบางช่วงกลางคืนนะฮะที่ แบบเขียนอะไรมานะฮะจะฝากบอกใครได้แล้วก็ ขอเพลงนะฮะ ขอเพลงอะไรสักเพลงนึงนะฮะ แล้วก็ เอ่ยสักประโยคนึงนะฮะ ให้กับ อ่า ปุ๊กนะฮะยกตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ประโยคนี้แล้วก็เพลงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีนะฮะฉะนั้น ก็จะมีลุ้นว่าเดี๋ยวจะส่ง message ข้อความนะฮะไปทางหรือโทรมันต้องโทร ไปทางแต่ก่อนไม่มี message นะก็ต้องโทรไปทาง ห้องส่งนะครับทางคลื่น แล้วเขาก็จะ อ่านให้นะครับเนี่ยมันก็พออ่านปุ๊บมันก็ชื่นใจนะฮะแล้วพอ รุ่งเช้า ในโรงเรียนในห้องก็จะมาคุยฮือฮากันว่าน่าคนนี้ขอเพลงให้คนนี้แล้วก็ฝากบอกรักอะไรคนนี้นะครับ เพื่อนๆเคยเจอไหมเคยไหมผมว่าได้เคยบ้างนะฟังแล้วก็ โทรไปทาง ทางห้องส่งนะฮะเออทางรายการนะฮะ บางทีโทรคุยติดก็เออสนุกดีนะฮะประมาณนี้ครับมันก็เป็น ช่วงเวลาที่เพลินๆดีนะครับโอเคฮะ ก็ไปแล้วครับขอบคุณนะฮะอย่าลืมเรื่องงานนะเข้าไปดูใน playlist ได้นะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณ Super Thanks นะฮะที่ support กันแล้วก็ขอบคุณเพื่อที่มา สมัครสมาชิกเป็น member นะครับจริงๆมันมีหลายๆท่านเขียนว่า สมัครไม่ได้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะ ว่ามันต้องยังไงเหมือนกันนะฮะผมก็ได้แต่ส่งลิงก์ไป แล้วยังไงต่อไม่แน่ใจนะฮะบางทีอาจจะต้องหาข้อมูลนะฮะ ว่าสมัครอย่างไรทาง ทาง YouTube น่าจะมีบางช่องที่เขาแนะนำสมัครนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับไปละ ขอบคุณมากๆแล้วก็ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีมังกรครับราศีกุมแล้วก็ราศีมีนครับเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้ชาวมังกรเป็นวันที่แข็งแกร่งอ่าทางใจ ทำอะไรวันนี้จะประสบผลสำเร็จครับใครก็ล้มไม่ได้ คือช่วงนี้จะมี เรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรที่ เหนื่อยๆหรือไม่ได้ดั่งใจนะฮะแต่รับมือได้หมดครับวันนี้ดาวการงานเด่นนะฮะ คือมีภารกิจต่างๆที่ทำ ทำได้ดี ผลงานน่าพอใจ การแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ การจัดการเรื่องยากๆจะง่าย ว่าไปครับ มันมีดาว ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการ ทำงานเชิงรุกได้ดีนะครับ เผื่อว่าตั้งใจทำอะไรก็ตามโอเคลุยเต็มที่นะครับ อุปสรรคไม่เคลียร์ได้ผมก็เลยไม่ค่อยห่วงอะไรนะครับ ต่อมาเรื่องเงินทองนะฮะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ ค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลัน อยู่ๆก็โผล่เข้ามานะครับนี่คือเรื่องที่ต้องระมัดระวัง บางทีมันมีเหตุปัจจัย เรื่องของภารกิจด่วนๆนะฮะ เอาจริงๆก็สามารถลุยและเคลียร์ เรื่องสำคัญสำคัญได้นะครับเรื่องเงินเรื่องการจับจ่ายใช้สอยหรือก็แต่วันนี้มีรายจ่าย ฉับพลันมานะครับก็เตือนนิดหนึ่งว่า ถ้าต้องหมุนต้องใช้หรือไปเจอของถูกใจก็ มีสตินะฮะหรือว่า control อารมณ์ดีๆ ข้อดีนะฮะในช่วงนี้คือมันมีข่าวดีๆเรื่องเงินทองนะครับและอย่างน้อย มีช่องทางการเงินที่จะหมุนเงินได้นะครับโอเคนะ ต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ถ้าช่วงนี้นะฮะ ห่วงอีกอย่างหนึ่งคือความรักนะฮะ คนที่โสดเนี่ยระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับอย่างนี้ต้อง safe safe ตัวเองหน่อย ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้ดาวความรัก ดวงแฟนอาจจะมีเรื่องน้อยใจหรือว่าเรื่องไม่สบายใจ ที่เราต้องให้กำลังใจนะครับฉะนั้นเติมเติม พลังใจให้กันนิดนึงนะครับ ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ระยะนี้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ท่านที่ในวัยสวครับระยะนี้ปวดขาเข่าข้อนะฮะพวกข้อพวกกระดูกฟันกล้ามเนื้ออักเสบได้ฉะนั้นช่วงนี้ ขยับขยายเดินทางหรือว่าทำอะไรก็ตามต้อง ช้าๆนิดนึงฮะยืดยืดร่างกายบ้างนะครับ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ ช่วงนี้ ดวงเด่นนะฮะ เผื่อว่าเราต้องการหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญ หรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง จะมีความสุขเป็นพิเศษครับเรื่องของ คนใกล้ตัวช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ด้วยนะครับโอเคนะเรียกว่าพอพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างได้นะฮะต่อมาครับชาวราศีกุมฮะ วันนี้เดินทางเด่นนะฮะเผื่อจะไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับก็ได้อย่างที่เราต้องการ ชั่วดาวเกี่ยวกับเรื่องของ การเดินทางการแก้ปัญหาการเจรจาเด่น มีดวงเกี่ยวกับภารกิจเสริมเพิ่มนะ เพื่อนเตรียมความพร้อมอย่างคือ ดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งกัมมะ พระจันทร์มาจากอรินะฮะ ลงมาในเดือนดาวอังคารลงในเรือนอังคาร มันหมายถึงเรื่องของปัญหาขลุกขลักต้องเคลียร์ต้องแก้ การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสามารถทำได้เพียงแต่ว่า ให้ระมัดระวังนะครับนิดนึง ในเรื่องของ การทำอะไร หลุดหลงลืมนะครับอ่าอันนี้ข้างเตือนนะฮะ บางทีมีหลุดหลงลืม หรือคุยกับใครแล้วเจอเขาเลื่อนนัดผิดนัดนะครับ วันนี้ ความขลุกขลักอาจจะไม่ใช่แค่เราคนเดียว อาจจะเป็นเรื่องของ คนที่เราคุยด้วยนะฮะแต่ผลลัพธ์ดีอ่าอันนี้คือเราดูแตกต่างกันว่า เรื่องความขลุกขลักต่างๆหรือทำอะไรก็ตาม มันมีอุปสรรค จุกจิกเล็กน้อย แต่ ผลลัพธ์ก็คือเดี๋ยวแก้เกมแก้ปัญหาสำเร็จนะครับฉะนั้นวันนี้เรื่องงาน และเรื่องเงินนะครับ ทำอะไรได้ตามปกติ เรื่องเงินวันนี้มีการจับจ่ายใช้สอยนะครับมากกว่าปกติเล็กน้อย แต่ข้อดีคือมันหมุนเงินได้แก้ปัญหาการเงินสำเร็จ การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญทำได้ดี มีอะไรคิดเคลียร์แก้หรือว่าลงมือ ถือว่าน่าพอใจนะครับวันนี้วันเด่น ในการทำกิจกรรมหลากหลายอย่างในวันเดียวกันได้ เรื่องของความรักนะฮะอันนี้เตือนนิดนึงครับ เพื่อนคนโสดนะครับ อารมณ์แบบเงาเงานะฮะมันก็ถ้าโสดแบบสนิทเลยก็รอไปก่อนนะครับ แต่ถ้าโสดแบบมีคนมีคุยด้วยมีคนคุยด้วยแล้ว ช่วงนี้พยายาม ค่อยๆคุยนะฮะ อย่างหนึ่งครับระยะนี้สิ่งที่ต้องเตือนเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะฮะ มันมีเหตุให้บางอย่างไม่ได้ดังใจ บางอย่างรู้สึกว่า เออเราอยากให้เขาทำนู่นทำนี่และอยากให้อะไรคือเราคาดหวังอะไรก็ตามมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะฮะ อย่าไปซีเรียสครับมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ก็อาจจะอารมณ์ไม่ดีเขาอาจจะยุ่งยุ่งก็อาจจะมีภารกิจสำคัญ อะไรในช่วงนี้นะฮะคือพยายาม เข้าใจในมุมของเราก็ได้นะฮะว่าเดี๋ยวเราทำอะไรของเราไปนะครับโอเคนะ มันมีความเงาเงาโผล่มา ต่อมาเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับอันนี้อากาศทำให้ป่วย ปวดหัวนะครับเป็นไข้ลงเป็นหวัดนะครับท่านยินวัยสวครับ มีอาการวิงเวียนศีรษะบ้านหมุนใครเป็นความดันหรือไมเกรนหรือเบาหวาน ต้องระวังโรคเหล่านี้ด้วยนะครับ โอเคครับแต่ว่าใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง วันนี้วันดีนะอยู่ใกล้ชิดปุ๊บเราจะมีพลังนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันก็มีความสุขเป็นพิเศษนะครับต่อมาครับชาวราศีมีน กิจกรรมต่างๆครับวันนี้มีความคืบหน้า ในภารกิจสำคัญสำคัญสำเร็จ การคุยการเจรจาการติดต่อการต่อรอง ถือว่ามีความราบรื่นนะฮะ จังหวะดาวมันเด่นเรื่องการทำงานเชิงรุก เผื่อว่าตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็ สามารถทำเคลียร์จัดการแก้ปัญหา ในช่วงนี้ได้นะครับ ในระยะนี้ดาวมันดีหลายดวงเรื่องของการงาน การเดินทางการแก้ปัญหาการเจรจา หรือแม้แต่มีความหวังใหม่ๆนะฮะ ที่เกิดขึ้นนะครับ มันมี จังหวะชีวิตนะครับ มันมีไอเดียนะครับในการริเริ่มบางอย่างนะครับ ผมลองดูนะว่าเพื่อนๆลองวางแผนไว้ว่า เดี๋ยวช่วงปีหน้าอ่ามีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษนะฮะ มันมีดวงได้ทำในสิ่งที่อยากหรือต้องการ นะฮะฉะนั้นถ้าเรา อยากทดสอบอยากทดลองอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษก็ สามารถทำได้นะครับเจาะดาวมันเด่นนะฮะ มันมีการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จหรือว่าตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับตัวเองหรือเกี่ยวกับครอบครัว เอามาแก้เอามาเคลียร์เอามาจัดการในช่วง วัน สองสาม วันนี้ได้นะหรือว่าเรามีอะไรที่อยากทำอยากเคลียร์อยากคุยเป็นพิเศษ ดาวมันเด่นดาวมันเปิดเรื่องของ งาน ความรักนะฮะแล้วก็เรื่องการเงินนะครับ มันมีโอกาสทำแล้วมีความคืบหน้าดีผมก็เลยมองว่า เผื่อมีอะไรที่อยากทำ ลงไปนะฮะ เอามาทำเอามาเคลียร์จัดการได้ครับในช่วงนี้นะฮะเรื่องความรักนะครับ คนโสดช่วงนี้ดวง ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับก็ค่อยๆคุยไปเนาะบางที ใช้เวลานะครับเราจะสังเกตเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น ส่วนคนที่มีคู่แฟนฮะดาวความรักระยะนี้ ดวงเด่นนะฮะดวงเสริมกันและกันมีโอกาสที่ ไปไหนไปกันนะครับแต่มีระวังปะทะคารมเล็กน้อย เพราะว่าดวงเสริมคือให้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆอะไรพวกนี้ได้หมดนะฮะ แต่อาจจะมีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะฮะหรือพูดคุยอะไรบางอย่างก็ ขัดแย้งกันบ้างระวังอารมณ์กันนะฮะเลือกที่จะพูดเลือกเรื่องที่จะพูดนะครับ ถ้าเรื่องบางเรื่องที่คุยทะเลาะกันเลี่ยงๆนะฮะ ต่อมาสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้ระวังเรื่องของปวดหัวนะครับความดันไมเกรนท่านนี้วัยสวครับ ปวดขาเข่าข้อผมก็ห่วงเรื่องของข้อพวกกระดูกนะฮะ save save ร่างกายนะครับ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระยะนี้ ดวงเด่น เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษ วันนี้ช่วงนี้สอนก็ฟังก็คุย รู้เรื่องขึ้นหรืออย่างน้อย มีเรื่องดีๆให้ชื่นใจนะครับโอเคนะ ต่อมาครับชาวราศีมังกร สิริมังกรเสื้อผ้าครับระยะนี้ เน้นสีเข้มใบหน้า แต่งหน้าแนวเข้มๆหรือแต่งหน้าแนวอบอุ่นสบายตาได้ กิจกรรมหลากหลายอย่างวันนี้วันดี ถึงมีการปัญหาระหว่างทางหรือเรื่อง ปัญหาบางช่วงเวลาก็สามารถเคลียร์แก้ได้การจัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มีอะไรคิดเคลียร์จัดการนะฮะก็ถือว่ามีความคืบหน้าเป็นอย่างดีนะ ผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจนะครับ วันนี้ขยับเขยื้อนขยาย เรื่องสำคัญสำคัญของตัวเองได้อยู่นะครับ โอเคนะ เออ ดวงมันเริ่มเริ่มเปิดนะฮะ ต่อมาชาวราศีกุมครับ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีทูโทนครับใบหน้า ดูเข้มๆนะฮะหรือว่าดูแนวอบอุ่นสบายตาได้กิจกรรมภารกิจ วันนี้เป็นวันที่ ทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับแต่สิ่งที่ทำมันจะมีอุปสรรคจุกจิกก่อนนะครับ ตัวเราระวังหลุดหลงลืมหรือก็ต้องคุยกับใครบางทีใครนี่แหละ จะสร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆให้เรานะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆนะฮะผมดูผลนะสำเร็จ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆบางทีมีเรื่องที่ ต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องคิดนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่าไม่เสียหายครับโดยรวมมันที่วันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับในการ ทำเรื่องสำคัญในเรื่องต่างๆที่เราต้องการนะครับ มันมีความคืบหน้าหรือสำเร็จครับโอเคนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีมีนฮะ เรื่องของ เสน่ห์ฮะเสื้อผ้าช่วงนี้ก็ เน้นสีสดใสฮะร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันดีที่ ต้องทำในเรื่องต่างๆนะฮะบางทีเรามีเรื่องที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการโอเคได้ ถ้ามีคุยเรื่องเงินหรือจับจ่ายใช้สอยโอเคหมุนได้มีเกณฑ์ที่ซื้อของถูกใจ มีเรื่องงานภารกิจต่างๆต้องตรงไปตรงมานะเลี่ยงการซิกแซก แต่มีเรื่องน้อยใจนะฮะบางทีเป็นคนใกล้ตัว มีเรื่องน้อยใจเราอาจจะต้องปลอบต้องคุยไปว่าช่วงนี้ พยายามดูแลใจใส่คนใกล้ชิดใกล้ตัวนิดนึงนะครับ หาเวลา ให้คนใกล้ชิดใกล้ตัวบางทีเป็นแฟนเราเป็นลูกเรานะฮะ นี่แหละ อยากให้เติมพลังหรือชาร์จแบต ให้กับคนในครอบครัวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ ชาร์จพลังให้เราได้นะครับ โดยรวมนี่เป็นวันที่ดีนะ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะฮะที่ได้ฟังคืนก็นอนหลับมีความสุขครับ ท่านที่ฟังรุ่งขึ้นคิดอ่านประการใดก็ให้สำเร็จครับ สิ่งดีๆเกิดกับทุกท่านและครอบครัวฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ